ออกไปใช้ชีวิตสัมผัสกับธรรมชาติ อยากไปเบิ่งกระทิงชิลๆอยู่เทิงเขา สรุปแล้วเทิงฝนเทิงลมเทิงฟ้า เกือบแม่นบ่ได้กินข้าว มื้อนี้เราเดินทางออกจากอำเภอพนมสารคามโดยรถส่วนตัว เจอแยกนาน้อยกะเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอวังน้ำเขียวได้เลย จุดหมายของเรามื้อนี้นะคะเราสิไปกางเต็นท์อยู่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ โดยการเดินทางนะคะก็บ่ลำบากปานใดเพราะเป็นถนนใหญ่วิวสวยอากาศดี แต่เมื่อเราใกล้จะถึงแล้วนั้นเราบ่อยากสิบอกว่า จี พี เอส ตัวดีพาเราหลงไปทางใดก็บ่รู้ว่าแล้วก็ไปช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เป็นไปได้ก็อย่าไปกางเต็นท์ค่ะ อยากแนะนำให้ไปน้ำตกน้ำตกมันสิได้สวยงาม แต่เราบ่เชื่อค่ะ เนื่องจากเราร้อนรนทนบ่ไหว ซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งมาแล้วก็อยากไปกางเต็นท์เบิ่งทางโลดพี่น้อง จี พี เอส พาไป มาถืกคักๆว่ะ เขาบอกว่าไปเบิ่งกระทิงไปทางพุ้น พอไปฮอดเจอทางตันค่ะ ก็ได้กลับออกมาคือเก่า อีที่ยังพ้อชาวบ้านก็อย่าถามเขาว่าไปทางใดเขาบอกว่าออกจากหม้องนี้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ขับรถจากหมู่บ้านกระทิงออกไปอีกสี่กิโลก็สิพ้อหม้องที่เราสิไปกางเต็นท์ค่ะ อันดับแรกมาลงทะเบียนซะก่อน ลงทะเบียนแล้วก็ไปหาทำเลกางเต็นท์หมู่เขาก็พากันกางอยู่หน้าผาอันสวยงาม ตื่นเช้ามาสิได้มีวิวนู่นนี่นั่นเราก็ทำการกางเต็นท์ของเราแดดร้อนค่ะเราต้องให้ผู้ช่วยเรานี่ไปเฮ็ดร่มให้เราอยู่ มากับเราบ่มีคำว่าสำบายค่ะลำบากอย่างเดียว เสร็จแล้วค่ะร่มของเรา เมื่อได้หม้องได้ที่แล้วมันร้อนยังอยู่เต็นท์บ่ได้ค่ะ สิ่งที่เราทำได้คือไปเดินดูกระทิงนะคะ กระทิงนี่น่าสิเป็นงัวกระทิงนะคะ รู้แต่ว่าตัวใหญ่และก็งามหลาย แนมจั่งซี้อาจสิแนมบ่ชัด ไปเราสิพาไปส่องกล้อง อยู่อุทยานเขามีหม้องให้ส่องกล้องพร้อมค่ะ โอ้ย ธรรมชาติสวยงาม